สาม สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบ สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหก
ถือว่านะ
ตอบหนึ่งร้อยสิบหก
โอ้โห สุดยอด โอ้โหอันนี้คณิตคิดมือนะเนี่ยใช่ไหม คณิตคิดมือเหรอคะ โอ้โหการบ้านสิบ
จำไม่ได้ก็เปิดไปดู
อะไรเหรอคะ
สามเก้าสามเก้า ยี่สิบเจ็ด
อืม
สามเก้าอุ้ยผิดด้าน สามเก้า ยี่สิบเจ็ด
ข้าว ข้าวคะ